สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Maverick อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ในการเปลี่ยนเกมการพนันให้กลายเป็นการลงทุน ซึ่งขั้นตอนที่2เนี่ยผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการจัดการด้านความเสี่ยงนะครับ การจัดการด้านความเสี่ยงคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อหวย3ตัวตรงเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะรางวัลเนี่ยจะอยู่ที่1ในพันนะครับ ถึงแม้ว่าผลตอบแทนที่เราได้กลับมาเนี่ยมันจะเยอะ แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ แต่ว่าโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยเป็นไปได้น้อยมาก การจัดการด้านความเสี่ยงในการลงทุนด้านนี้ก็เช่นกันครับ เราต้องลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถึงแม้ว่าจะมีกฎกติกาที่เขียนเอาไว้ว่าเจ้ามือเนี่ยมีโอกาสชนะเรามากกว่า ยกตัวอย่างเช่นบาคาร่าเนี่ยเราเสียเปรียบอยู่ที่ 1.2 เกมรูเล็ตเนี่ยเราเสียเปรียบอยู่ที่ 5.3 ถ้าเพื่อนๆดูตารางนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนนะครับและเข้าใจยาก เดี๋ยวเอาวิธีการที่ผมเนี่ยใช้อยู่แล้วนำไปปรับใช้ดูนะครับ อย่างเกมบาคาร่าเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสที่ player กับ banker นะครับ เพราะว่าการเล่น player กับ banker เนี่ยต่อให้ผลที่ออกมาเนี่ยเป็นเสมอ แต่ผลเสมอเนี่ยจะเป็นการคืนทุนทั้งสองฝ่าย player กับ banker เนี่ยให้เราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งโอกาสที่มันจะชนะเนี่ยอยู่ที่ 50-50 หรือ 1 ใน 2 นะครับ ซึ่งอัตราการจ่ายเนี่ยจะเป็น 1 ต่อ 1 นะครับ แทง 10 บาทจ่าย 10 บาท ทั้งเจ้ามือแล้วก็ผู้เล่น ผมเนี่ยจะเลือกเล่นแบบบาคาร่าแบบไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้ามือชนะที่ 6 แต้มเนี่ยจะจ่ายที่ 0.5 ก็ตาม แต่ว่าการเล่นบาคาร่าแบบไม่มีค่าคอมมิชชั่นเนี่ยครับ จะดีอีกหนึ่งอย่างก็คือ มันแทง 10 จ่าย 10 มันทำให้การคำนวณ Money Management เนี่ยทำได้ง่ายนะครับ สรุปนะครับสำหรับเกมบาคาร่าเนี่ยให้โฟกัสที่เจ้ามือกับ player นะครับ เพราะว่าอัตราการชนะเนี่ยจะอยู่ที่ 50-50 หรือ 1 ใน 2 ส่วนเกมที่2นะครับคือเกมรูเล็ต เกมรูเล็ตเนี่ยค่อนข้างจะต้องทำความเข้าใจหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมรูเล็ตเนี่ยเขาจะมีรูปแบบให้เราเล่นเนี่ยหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสเนี่ยจะอยู่ที่การแทงแบบโหลกับคอลัมน์นะครับ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยรูปแบบในการวางตำแหน่งของโหลกับคอลัมน์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับ โหลเนี่ยก็มี3โหล คอลัมน์เนี่ยก็มี3คอลัมน์ ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสที่การแทงแบบโหล2โหลนะครับ คอลัมน์2คอลัมน์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราแทงแบบ2โหลอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยก็จะเป็น2ใน3 ถ้าเราแทงแบบ2คอลัมน์เนี่ย โอกาสที่เราจะชนะเนี่ยก็เป็น2ใน3เช่นกัน ซึ่งมันมากกว่า 50-50 อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายกันก่อนนะครับสำหรับการเล่นแบบโหลคอลัมน์เนี่ย อัตราการจ่ายเนี่ยจะแทง1จ่าย2นะครับ แทง1จ่าย2หมายความว่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นเราแทง10บาทเนี่ย เราจะได้กำไรมา20บาทไม่รวมทุน ถึงแม้ว่าเราจะแทงผิด1โหล ถูก1โหลเนี่ย เราก็ยังได้กำไรอยู่ดีครับ สรุปสำหรับเกมรูเล็ตนะครับ ให้โฟกัสที่การแทงแบบโหลคอลัมน์ โดยการเลือก2โหลหรือว่า2คอลัมน์ เพื่อให้โอกาสที่เราจะชนะอยู่ที่2ใน3นะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในด้านนี้เนี่ย การจัดการด้านความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เลือกเล่นเกมที่เราเสียเปรียบเจ้าเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือเรามีโอกาสชนะเนี่ยมากกว่าเจ้ายิ่งดี ก่อนจะจากกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีสติทุกครั้งนะครับในการลงทุน แล้วอย่าลืมลดความเสี่ยงในการลงทุนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ